ขยับตะเกียบข้างเดียวให้เป็นเส้นตรง
อืม
ถ้าทำได้เอาไปเลย ห้าพันหมดนี่
ห้าพันเลยเหรอ
ใช่ คิดว่าทำได้ไหม
ทำได้
เอาลอง
อย่างนี
อันนี้เอ้ยเอ้ยไม่ใช่
้
ไม่ได้
อืม
ไม่ได้
ตรงแบบนี้ได้ไหม
ไม่ได้ ต้องเป็นเส้นตรงทั้งหมด ไม่ได้ อันนะ
เส้นตรงทั้งหมดเหรอ
อันนะใช่ไหม เอาเอาเอา อืมไม่ได้ ไม่ใช่ ไม่ถูก ไม่ถูก ไม่ถูก
เอา
ยอมยัง
ยอม
ฮะ ยังว่าเฉลยดีกว่า ถ้าใครรู้ลองเมนดู
อ่ะ
แต่ว่ามันทำได้
ไม่ทำอะไรหรอก
ถ้าใครรู้ เมนมาพี่น้อง
มันจะเป็นเส้นตรงได้ไงมีตั้งสามด้าน
เอาเขาว่า เอฟ ซี เธอรู้ เดี๋ยวเราให้ เอฟ ซี เธอมาเมน เดี๋ยวเธอจะไปอ่านคอมเมนต์ดู เดี๋ยวจะรู้ว่ามันทำยังไง อย่าลืมเด้ออ่ะใครรู้เมนมาบอกด้วย
อ่ะลองดูเออ